สวัสดีท่านที่เข้ามารับชมนะครับ คู่นี้นะครับ
เป็นทรง
ฝั่งหันหลังมานะครับ
แปข้ามฟรีห้ามแค่สวนหัวลูกแรก
พี่เตี้ยสวนสยามนะครับ
ผู้กองชิด
แล้วก็จับคู่กับซออูนะครับพม่านะครับ
นะครับเป็นเซียนขานอกเดินสาย
ฝั่งนู้นจะเป็นป๋าเตี้ยพระรามสามนะครับ
เสียมาเรียกด้วยขาตกเองกว่านะครับ
กับกองชิดนะครับ
0-0
เอาครับป๋าเตี้ยเสิร์ฟมาครับ เปิด เอาครับพี่เตี้ยยกเข้าไปครับ โอ้โห ผ่าข้ามไปดีครับตรงนี้ครับ ตรงนี้เป็นสวนสยามนะครับนำทีมโดยพี่เตี้ยนะครับพี่เตี้ยสวนสยามนะครับ
นะฮะยุคใหม่ของสวนสยามครับปั้นทีมมาขึ้นมาทดแทนน้องเชียร์น้องแชมป์นะครับ
เจอกับทีมงานพระรามสามนะครับ เตี้ยสวนสยามนะครับ
อิจฉาที
ฝั่งนู้นครับเจอจับคู่กับผู้กองชิดนะครับ0-0ครับ
0-0
เสิร์ฟไป ป๋าเตี้ยเปิดหัวเอาครับแย่งกันแล้วครับตรงนี้ครับปาดมาโดนเกี่ยวครับ เอาครับยังได้ครับ แจกันไปเอาแล้วครับ ติดหัวป๋าเตี้ยยังไงปาดข้ามมาติดเกี่ยวครับ ยังไงตีหัวข้ามไปเรียบร้อยดีครับลูกนี้ครับเอาแล้วครับฝั่งสวนสยามขึ้นนำนะครับแต้มแรกเป็นฝั่งสวนสยามนะครับขึ้นนำนะครับ
เตี้ยกับ มาได้เติม
สวัสดีตอนนี้ก็มารับชมนะครับอยู่กันที่ตะกร้อไฮไลท์นะครับ เป็นเหลี่ยมนะครับ ฝั่งสวนสยามนะครับนำโดยพี่เตี้ยนะครับ พี่เตี้ยสวนสยามนะครับ วันนี้มาเยือนสนามพุทธบูชานะครับ เป็นแมตช์พิเศษนะครับ ฝั่งนู้นเป็นป๋าเตี้ยพระรามสามนะครับกับผู้กองชิดนะครับ1-0ครับ
พร้อม เติม 1-0
เอาครับป๋าเตี้ยเปิดหัว ยกขึ้นมาครับ ปาดข้ามมาเอาแล้วครับ ติดเกี่ยวครับซออูเกี่ยวได้ครับ ตีข้ามไปป๋าเตี้ยเกี่ยวเอาครับ หยอดแล้วครับหยอดแล้วครับลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โหตีเหลี่ยมดีมากครับป๋าเตี้ยครับ เป็นเหลี่ยมเสือแปรข้ามปีนะครับเหลี่ยมนี้ครับ สวัสดีครับผมสวัสดีท่านที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ
0-1
สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีคุณสายันนะครับสวัสดีครับ เตะกี่คู่แล้วครับเหลือกี่คู่อ๋อสวัสดีครับพี่ชิดครับวันนี้เป็นแมตช์พิเศษนะครับก็จีบเตะกันหน้างานนะครับเพิ่งเตะไปได้คู่สองคู่นะครับ ยังเพิ่งเริ่มนะครับเพิ่งเริ่มนะครับเป็นฝั่งสวนสยามนะครับมาเยือนสนามพุทธบูชานะครับก็จีบเตะกันหน้างานนะครับ
2
ยังไม่มี
1-0
คู่ที่ชัดเจนนะครับ เอาละครับ เอาครับเปิดเข่าได้ครับลูกนี้ครับยกขึ้นไปตีหัวเรียบร้อยดีครับนี่นะครับซออูนะครับสวนสยามนะครับเป็นพม่านะครับเป็นพม่าเดินสายนะครับ
สวนสยามได้แต้ม
มากับทีมงานสวนสยามนะครับ
ถูกไหมนะสวนสยามส่งนะช็อตเมื่อสักครู่
เอาละครับสวัสดีท่านที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับอยู่กับผมนะครับแอดมินบัวขาวนะครับตะกร้อไฮไลท์นะครับ
2-0
2-0ครับ พี่เตี้ยสวนสยามเสิร์ฟไปป๋าเตี้ยพระรามสามเปิด ยกขึ้นมาครับป๋าเตี้ยเคลียร์เรียบร้อยดีครับลูกนี้ครับเอาละครับ นี่นะครับวันนี้มาทำหน้าที่แทนแอดพงนะครับ แอดพงเมื่อคืน ไปถึงชลบุรีนะครับไปไลฟ์สดที่ชลบุรีนะครับถึงเช้าเลยครับแอดพงของเราครับโอ้
0-1
วันนี้ก็เลยมาทำหน้าที่แทนนะครับให้แอดพงได้พักนะครับเอาครับเปิดหัว พี่เตี้ยยกขึ้นไป เอาครับล้นแล้วครับลูกนี้ป๋าเตี้ยลากเล่นเองครับลูกนี้ตะกร้อเดียวครับเรียบร้อยดีครับป๋าเตี้ยครับนี่นะครับลากเล่นเองครับตะกร้อเดียวครับ เมื่อกี้เพิ่งเดียวชนะมานะครับโอ้โหลากเตะ ได้แต้มแล้วครับ ฝั่งพระรามสามเจ้าสนามนะครับได้แต้มแล้วครับ
1-2
1-2เตะไปในลูกนี้เอาครับเปิดหัว ลากเข้าไปครับ ซออูมงข้ามไป เรียบร้อยครับมงไปหลังครับลูกนี้ครับ สวัสดีท่านที่เข้ามารับชมนะครับ เอาละครับพี่เกียร์เสิร์ฟนะครับจะเสิร์ฟไปไหนครับลูกนี้ครับเป็นเหลี่ยมเสิร์ฟแปรข้ามฟรีนะครับเหลี่ยมนี้ครับ
พอ 2-1
2-1พี่เกียร์เสิร์ฟไปป๋าเตี้ยเปิดหนึ่งเอาละเปิดหัวล็อกเข้ามาครับยกกันมานะครับป๋าเตี้ยยังไงปาดโดนเกี่ยว
ก็ดี
เอาครับลงนะครับโอ้โหฝั่งสวนสยามคิดว่าออกนะครับแต่ว่าลูกลงนะครับลูกนี้ครับ ลูกลงเยอะเลยครับลูกนี้ครับ เอาครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับเพจของเรานะครับ
1-1
เพจของเราก็จะไลฟ์สดให้ทุกท่านได้รับชมเป็นประจำนะครับเปิดหนึ่งเอาละครับยกขึ้นไปครับซออูตีหัวไปป๋าที่เกี่ยวไปไหนครับโอ้โหเกี่ยวขึ้นหลังคาแล้วครับลูกนี้ครับ นี่นะครับแอดมินบัวขาวจะไม่ค่อยได้ไลฟ์สดนะครับส่วนมากจะทำคลิปนะครับทำคลิปแมตช์ไฮไลท์นะครับ ที่ว่าไปลงในเพจนะครับ ส่วนมากจะเป็นแอดพงนะครับไลฟ์สดวันนี้ก็เลยมาทำหน้าที่แทนแอดพงนะครับ
2-1
เอาครับเปิดแล้วครับลากขึ้นมาป๋าเตี้ยเตะแล้วครับขึ้นเตะแล้วครับขึ้นฟาดนะครับโอ้โหหนักมากครับลูกนี้ครับ โอ้โหป๋าเตี้ยขึ้นฟาดแล้วครับลูกนี้ครับ เตะได้หนักหน่วงรุนแรงมากครับลูกนี้ครับ
สวนสยามครับ โจห้าวเอาป่าเตี้ยชงอยากเล่นคู่นี้ข้ามหัวโจห้าว
เอาละครับสวัสดีท่านที่เข้ามารับชมนะครับ นี่นะครับเป็นเหลี่ยมเสิร์ฟแปรข้ามฟรีนะครับเหลี่ยมนี้ครับ
เดี๋ยว ต่อกันพร้อมครับ1 2
1-2พี่เกียร์เปิดหนึ่งยกขึ้นไปครับซออูมงไปเรียบร้อยดีครับ
นะฮะเสร็จไปเดี๋ยวครูก็เสนอเรื่องไปเรื่อยๆครับป่าเตี้ยกับพม่าฝั่งนี้
เอาละครับ เป็นแมตช์พิเศษนะครับ
พี่เตี้ยกับพม่าป่าเตี้ยยกให้โจห้าวครับถ้าสนใจทักมา
เป็นฝั่งสวนสยามนะครับมาเยือนสนามพุทธบูชานะครับก็อ่านเหลี่ยมเตะกันหน้างานนะครับ
2-1
นักกีฬาท่านใดว่างก็เข้ามาได้นะครับ เอาละครับเสิร์ฟดีมากครับลูกนี้ครับทัดหัวเน็ตครับลูกนี้ครับได้มา1แต้มครับฝั่งสวนสยามนะครับ
สวนสยามลงก่อน
แต้มตอนนี้นะครับ3-1ครับ
3-1
3-1สวนสยามครับเอาครับเสิร์ฟไปไหน เอาครับผู้กองชิดเปิดหนึ่งยกขึ้นมาครับป๋าเตี้ยขึ้นฟาดได้ไหมครับโอ้โหโดนเกี่ยวแล้วครับลูกนี้ครับ เอาละครับเกี่ยวได้ครับฝั่งป๋าเตี้ยเกี่ยวได้แล้วขึ้นฟาดอีกครั้งหนึ่งเรียบร้อยครับเอาละครับ นี่แหละครับลูกเตะป๋าเตี้ยครับหนักหน่วงรุนแรงครับ เตะดีมากครับลูกนี้ครับ
ผู้กองชิดจากเกม
เอาละครับ
นะเบียดยกเกียรติแซดจะขยับมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ
เอาละครับแต้มตอนนี้นะครับ 1-3นะครับ
1-3
ฝั่งป๋าเตี้ยยังตามหลังอยู่เสิร์ฟโยงมาซออูเปิดหนึ่ง ยกขึ้นไปครับตีหัว โอ้โหผู้กองชิดเกี่ยวไม่ติดครับลูกนี้ครับ เกี่ยวไปหลังครับลูกนี้ครับ แต้มตอนนี้นะครับฝั่งสวนยางนำอยู่นะครับ
3-1
3-1ครับ เสิร์ฟไปไหนครับลูกนี้เสิร์ฟโยงไปป๋าเตี้ยเปิด ยกขึ้นมาครับป๋าเตี้ยเตะแล้วครับโดนเกี่ยวครับซออูเกี่ยวได้ครับเอาละครับ เอายังได้นะครับยังได้นะครับข้ามฟรีครับป๋าเตี้ย เรียบร้อยครับลูกนี้ครับโอ้โห ต้องซ้ำดาบสองครับ ถึงจะเอาอยู่ครับลูกนี้ครับ จังหวะนี้ครับ สวัสดีท่านที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ อยู่กับผมนะครับแอดมินบัวขาวนะครับตะกร้อไฮไลท์นะครับ มาทำหน้าที่แทนแอดพงนะครับ1วันนะครับ เมื่อคืนแอดพงกัดมาเช้าเลยครับไปชลบุรีเมื่อคืนครับไปไลฟ์สดที่ชลบุรีนะครับ
2 1 3
1-3ครับ ผู้กองชิดเสิร์ฟมาซออูเปิดหัวครับเอาละครับเปิดหลุดแล้วครับลูกนี้ครับโอ้โหเปิดไปลูกพุ่งไปข้างหน้านะครับ
ปาเตี้ยกับผู้กองหนึ่ง
ตัวยกก็เข้าไม่ทันแล้วครับลูกนี้ครับเปิดถือว่าเปิดหลุดนะครับ
2 3
2-3ผู้กองชิดเสิร์ฟไปไหนเสิร์ฟไปที่เดิมครับเปิดเอาครับลูกนี้นิ่งแล้วครับยกขึ้นไปตีหัวยอดป๋าเตี้ยมองเห็นครับเปิดหนึ่งครับยกขึ้นมาขึ้นฟ้าแล้วครับป๋าเตี้ยโอ้ยลูกนี้เตะใส่เน็ตเต็มๆครับเน็ตแทบขาดเลยครับลูกนี้ครับ เตะหนักมากนะครับแต่ว่ามันไม่ข้ามครับ โอ้โหติดขอบขาวครับไม่ข้ามครับลูกนี้ครับป๋าเตี้ยครับพลาดได้แต้มครับ โอ้โหน่าเสียดายมากครับไม่ได้แต้มตีเสมอนะครับตอนนี้ยังตามหลังอยู่นะครับ
2 3 2
3-2พี่เตี้ยสวนยามเสิร์ฟครับเสิร์ฟไปนะครับตรงนี้เสิร์ฟไปทางขวาพี่กองชิดเปิดเอาครับป๋าเตี้ยตีหัวเอาโดนเกี่ยวครับตีหัวลูกนี้โดนเกี่ยวแล้วครับเอาละครับซออูตีไปเรียบร้อยครับตีหัวกลับไปเหมือนกันครับซออูครับแต่ว่าลูกหนักกว่าครับลูกนี้ครับ
สวนสยาม
เอาละครับตอนนี้ครับ ทิ้งไปอีกหนึ่งแต้มครับ
ศุกร์นี้ถ้าไม่มีอะไร
4-2นะครับแต้มตอนนี้นะครับ
ติดธุระอาเตี้ยเจอกับพี่เตี้ยในเหลี่ยมเดียวนะตาม ที่ตกลงกันไว้นะต้องดูซ้อมก่อนนะ
เอาละครับ
<laughs> เอาพร้อม 4 2
เอาละครับแต้มตอนนี้นะครับ 4-2ครับ พี่เกียรติสวนสยามครับเสิร์ฟครับเสิร์ฟไปนะครับเสิร์ฟโยงไปป๋าเตี้ยเปิดแล้วครับเปิดหัวครับยกขึ้นมาผู้กองชิดป๋าเตี้ยปาดมาโดนเกี่ยวเข่าครับโอ้ลูกนี้ครับเกี่ยวได้แต่ว่ายกเข้ายกไม่ทันนะครับลูกมันพุ่งแรงเกินนะครับ ลูกมันพุ่งไปข้างหน้านะครับ พี่เตี้ยสวนสยามเข้าไปยกไม่ทันครับ เอาละครับฝั่งเจ้าบ้านนำตามหลังอยู่นะครับ2-4ครับตามหลังอยู่นะครับ
2 4
ซออูเปิดเข่าครับเปิดสวยงามครับลูกนี้ครับไปเรียบร้อยครับโอ้โหลูกนี้ครับ
สำหรับเจ้าสองอู
สวัสดีท่านที่เข้ามารับชมนะครับ
นะ อีกคนชื่ออะไรนะพี่ว่า
สวัสดีท่านที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับคนละ1ไลค์1แชร์นะครับ อยู่กันที่ตะกร้อไฮไลท์นะครับ
4-2
4-2 ครับพี่เตี้ยสวนสยามเสิร์ฟครับตรงนี้ครับ เสิร์ฟโยกไปป๋าเตี้ยเปิดหัวครับ ยกขึ้นมาครับสวยงามครับลูกนี้ป๋าเตี้ยเตะนะครับเรียบร้อยดีครับลูกนี้ครับโอ้โหนี่แหละครับ
รออูและอูตูนะฮะ
ถ้ายกเข้าจุดก็เตะไม่มีเหลือครับป๋าเตี้ยครับ
เลือดใหม่ของสวนสยามเขาจะปั้น
ขึ้นฟาดเหมือนวัยรุ่นนะครับเตะหนักมากนะครับเต็มข้อเลย
เข้าวงการ
ลูกนี้ครับถือว่าเตะหนักหน่วงรุนแรงนะครับ
2-4
2-4เสิร์ฟไปไหนครับลูกนี้ครับป๋าเตี้ยครับเสิร์ฟมาหาซออูซออูเปิดเข่าแล้วครับยกขึ้นไป เอาแล้วครับป๋าเตี้ยได้แต้มครับโอ้โหลูกนี้ครับลูกหล่นข้ามไป
ตอนเตี้ยกับผู้กองเชียร์
เข้าเข่าป๋าเตี้ยกระเด้งข้ามมาฝั่งนี้ครับโอ้โหเอาละครับ ไปกันมา1แต้มแล้วครับป๋าเตี้ยพระราม3ครับเป็น3-4นะครับ
3-4
3-4ป๋าเตี้ยเสิร์ฟโยกมาซออูเปิดหนึ่งเอาครับยกขึ้นไปซออูยังไง โอ้ลูกนี้ยังทันครับโอ้ลูกนี้ครับ เอาละครับ ยังทันนะครับยังแก้ไขได้ดีนะครับลูกนี้ครับ เอาครับสูสีครับเหลี่ยมนี้ครับแต้มยังไม่ทิ้งห่างกันนะครับ ฝั่งสวนสยามนำอยู่1แต้มนะครับตอนนี้ครับ
4-3
4-3พี่เตี้ยสวนสยามเสิร์ฟครับเสิร์ฟไปไหนครับเสิร์ฟไปที่ป๋าเตี้ยโอ้ไม่ข้ามครับ ไม่ข้ามครับเอาละครับ ฝั่งเจ้าบ้านตามหลังอยู่1แต้มนะครับตอนนี้ครับ
3-4
3-4ครับ ป๋าเตี้ยเสิร์ฟมาซออูเปิดเอาครับเปิดสวยงามครับลูกนี้ยกขึ้นไปตีหัวผู้กองเกี่ยวแล้วครับเกี่ยวขึ้นหลังคาแล้วครับโอ้ เกี่ยวขึ้นหลังคาครับเอาแล้วครับ ยังไม่ทิ้งห่างกันนะครับแต้มครับ4-3นะครับ
4 3
สวนสยามยังนำอยู่นะครับ4-3เสิร์ฟไปไหนครับลูกนี้ครับ เสิร์ฟไปหยอดครับป๋าเตี้ยเปิดสวยงามครับลูกนี้ครับยกขึ้นมาป๋าเตี้ยขึ้นฟาดแล้วครับลูกนี้ครับใครจะไปรับครับลูกนี้ครับใครจะไปรับครับ
ตัวชงตัวต้นๆของทีมงานนะเป็นมวยรับแขกไปแล้วสำหรับผู้กองนะครับ
เตะเหมือนวัยรุ่นเลยนะครับแต่ยกเข้าจุดนี้เตะไม่มีเหลือแล้วครับป๋าเตี้ยครับ เอาละครับ แต่ต้องวัดที่กำลังนะครับเพราะว่าขึ้นเตะทีนี้ใช้กำลังเยอะนะครับป๋าเตี้ยครับ
เฮียบอกว่าลงขานอกเสียเยอะเลยเตะเอ็นก็เลยเมื่อคืนก็โดนไปเบาๆ 6,000นะฮะ
เพราะว่า ถ้าขึ้นฟาดบ่อยๆนะครับใช้กำลังเยอะครับ ต้องวัดกำลังกันแล้วครับเพราะว่านี่เพิ่งขึ้น ต้นเกมนะครับ
ดูน้องลีแกก็โยนหลังคาขึ้นหลังคานะฮะ
เพิ่งจะเริ่มเกมการแข่งขันนะครับยังเพิ่ง ต้นเกมอยู่นะครับ ต้องวัดกำลังป๋าเตี้ยนะครับ
ผู้เดียว 50,000 นะฮะผู้กองคิด
สวัสดีท่านที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ อยู่กับผมนะครับแอดมินบัวขาวนะครับแต่ก็ไฮไลท์นะครับ
พร้อม 3 4
3-4ป๋าเตี้ยเสิร์ฟมาซออูเปิดหัวครับ ยกขึ้นไปยังไงตรงนี้ห่างครับโดนเกี่ยวแน่นอนโดนเกี่ยวแล้วครับเกี่ยวได้แต่ยอดโดนเกี่ยวขึ้นครับเอาแล้วครับผู้กองเอาแล้วครับ ป๋าเตี้ยเปิดยกขึ้นมาป๋าเตี้ยเตะแล้วครับโอ้ลูกนี้ครับ โอ้โหออกครับลูกนี้ครับ
นี่ฮะ
โอ้โหเอาแล้วครับตีหนักครับแต่ว่าออกครับ
เฮียสมมติโอเค จะจ่อหน้าประตูก็ชนเสา
เอาแล้วครับ
ยิงจะจ่อก็ข้ามคานครับเปลี่ยนทรงนะครับ
ตอนนี้ โอ้โหต่างฝ่ายต่างเกี่ยวกับลูกนี้ครับจังหวะนี้ครับ
4-3
4-3ครับ พี่เตี้ยสวนสยามเสิร์ฟครับเสิร์ฟไปไหนครับลูกนี้ครับ เสิร์ฟยกไปป๋าเตี้ยเปิดครับ ยกขึ้นมาผู้กองชิดยกสวยงามครับป๋าเตี้ยเตะนะครับเตะใส่เน็ตนะครับดีแล้วครับถ้าขึ้นเตะบ่อยๆนี่ใช้กำลังเยอะนะครับ
สวนสยามได้แต้ม
ต้องวัดกำลังป๋าเตี้ยนะครับ ถ้าขึ้นเตะบ่อยๆนี่ก็ใช้กำลังเยอะแล้วครับ
5-3
5-3สวนสยามนำไป1แต้มครับ5-3ป๋าเตี้ยเปิดดึงยกขึ้นมาครับป๋าเตี้ยเตะยอดนะครับลูกนี้เอาครับไม่ขึ้นฟาดนะครับโดนเกี่ยว ตีหัวไปเรียบร้อยครับซออูครับเอาละครับ
สวนสยามได้แต้ม
สวนสยามได้มา1แต้มครับ
ออปชั่นเดียวสวนสยามแพ้ออปชั่น 2-2ก็ต้องดูครับ
เอาละครับ ไล่ขึ้นมา1แต้มก็เป็นนำไป1 แต้มนะครับเป็น
ทั้งสองค่ายผูกไว้3ออปชั่น
6-3นะครับแชร์แล้วครับสวัสดีครับคุณเสเพครับขอบคุณมากครับ เด็กเสเพนะครับขอบคุณมากครับผม อยู่กับผมนะครับแอดมินบัวขาวนะครับปกติจะไม่ค่อยได้ไลฟ์นะครับวันนี้มาทำหน้าที่แทนแอดพงนะครับ
6-3
6-3เอาครับเสิร์ฟยงไปป๋าเตี้ยเปิดครับ ผู้กองยกขึ้นมาครับเอาละครับป๋าเตี้ยเตะแล้วครับเอาละครับโอ้ยลูกนี้ครับเตะหนักมากครับ โอ้โหเตะเต็มข้อรอเต็มแข้งแล้วครับลูกนี้ครับ <laughs> แต่ต้องวัดกำลังป๋าเตี้ยนะครับขึ้นเตะบ่อยๆนะครับมันใช้กำลังเยอะนะครับ
3-6
ตอนนี้เพิ่ง ช่วงกลางเกมนะครับเอาครับสองอูลักเลยนะครับลูกนี้โดนเกี่ยวแน่นอนครับเอาโอ้ยตีไปตรงกลางครับฝั่งนู้นครับมองหน้ากันครับ ฝั่งนู้นมองหน้ากันนึกว่าใครเขาไปรับไม่มีใครรับครับปล่อยลูกตกลงครับลูกนี้ครับ โอ้จ้องมองหน้ากันครับลูกนี้ครับ
นี่แหละครับ เวทอาวุโสเกมมันต้องได้ลุ้นได้เชียร์แบบนี้
ไม่ใช่มองหน้ารู้ใจครับมองหน้าต้องปล่อยตะกร้อลงครับลูกนี้ครับ
พร้อมกับ 6-3
เอาละครับ6-3ครับ สยามเสิร์ฟยกไปป๋าเตี้ยเปิดครับ ผู้กองยกขึ้นมาครับเอาละครับ โดนเกี่ยวแล้วครับโอ้โหโซอูเกี่ยวรองเท้ายกขึ้นไปยังไง เอาละครับโดนเกี่ยวครับฝั่งนู้นฝั่งพระรามสามเกี่ยวขึ้นครับป๋าเตี้ยเตะโค้งนะโซอูเกี่ยวเอาละครับยกขึ้นไป ตีหัวหยอดเรียบร้อยลูกนี้ครับ
สวนสยามได้แต้ม
แมตช์เฉพาะกิจนัดกันมาเตะนอกรอบใช่ไหมครับใช่ครับผมก็เป็นแมตช์เฉพาะกิจนะครับแมตช์นี้ครับ
เกมต่อไปจะได้เจออาวุโสอีกคนลงมา
สวนสยามมาเยือนสนามพุทธบูชานะครับก็อ่านเหลี่ยมซ้อมกันนะครับเป็นเหลี่ยม ที่ว่าอ่านเหลี่ยมหน้างานนะครับ นักกีฬาท่านใดว่างก็เข้ามา อ่านเหลี่ยมได้นะครับตอนนี้ก็มีหลายๆค่ายนะครับเข้ามาครับ มีตะกร้อปีศาจนะครับเหลือเฟือนะครับก็จะมีเหลี่ยมเตะนะครับเหลือเฟือตะกร้อปีศาจนะครับ เอาละครับ ตอนนี้สวนสยามนะครับ ทิ้งห่างไป1แต้มครับเป็น7-3นะครับแต่ก็เกมนี้เกม13มีดิวนะครับ
13 ต้มที่เส้นชัยครับ
3 แต้มไม่มีดิวนะครับ
เปลี่ยนแต้มกับเตี้ยเปลี่ยนฝั่งได้นะ เปลี่ยนไหมครับไม่เปลี่ยนสู้ต่อ 7-3
7-3ครับ เสิร์ฟโยงไป เปิดยกขึ้นมาครับป๋าเตี้ยแต่ยอดโดนเกี่ยวไหมโอ้ยเกือบเกี่ยวได้ครับซออูครับลูกนี้ครับ มีเตะกันกี่คู่ครับอ๋อก็มีน่าจะมีหลายคู่อยู่นะครับตอนนี้ก็อ่านเหลี่ยมกันอยู่นะครับ น่าจะมีอีกหลายคู่เลยนะครับ
3-7
3-7ป๋าเตี้ยเสิร์ฟไปนะครับลูกนี้ยังตามหลังอยู่นะครับเจ้าบ้านครับเอาละครับ ซออูตีหัวไปป๋าเตี้ยเกี่ยวครับเกี่ยวออกข้างสนามครับลูกนี้ครับ โอ้โห ลูกนี้ครับป๋าเตี้ยน่าเสียดายนะครับ ลงแปรนะครับแต่ว่าลูกมันไม่อยู่ครับ แต้มตอนนี้นะครับ
พร้อมครับ 7
7-3ครับ 7-3ครับพี่เตี้ยสวนสยามเสิร์ฟไปไหนครับเสิร์ฟโยงไปอีกครั้งป๋าเตี้ยเปิดแล้วครับวิ่งเข้ามาเตะครับใช้กำลังเยอะนะครับลูกนี้ปาดมาโดนเกี่ยวไหมโอ้ยปาดมาตรงกลางครับสวนสยามครับเกี่ยวไม่ได้ครับลูกนี้ครับ เอาละครับตอนนี้ครับ 3-7นะครับฝั่งเจ้าบ้านยังตามหลังอยู่4 แต้มนะครับ
3-7
3-7ผู้กองเสิร์ฟครับเสิร์ฟไปไหนครับลูกนี้เสิร์ฟยอดพี่เตี้ยเปิดหลังเท้าครับเอาละครับพี่เตี้ยต้องข้ามเองนะครับลูกนี้จังหวะนี้ข้ามเองไป โอ้ยังแก้ไขได้ครับลูกนี้ครับยังแก้ไขได้ครับ ลูกนี้ครับ พี่เตี้ยถือว่าเปิดหลุดมานะครับซอวงยกเข้าไปได้ครับ
พร้อม 7-3
7-3พี่เตี้ยเสิร์ฟโยงไปอีกครั้งเอาละครับป๋าเตี้ยต้องวัดกำลังแล้วครับเปิดยกขึ้นมาครับป๋าเตี้ย โดนเกี่ยวครับเอาละครับเกี่ยวได้แล้วครับ อันตรายนะครับตีหัวเรียบร้อย
สวนสยามได้แต้ม
โอ้โห เอาละครับสวนสยามครับ ทิ้งห่างไป1 แต้มครับ ตอนนี้ครับ นี่แหละครับป๋าเตี้ยต้องวัดกำลังป๋าเตี้ยนะครับเสิร์ฟลักษณะนี้ครับเสิร์ฟโยงหลังมาแล้วก็โยงหลังไปแล้วก็ป๋าเตี้ยวิ่งเข้ามาเตะนะครับใช้กำลังเยอะมากนะครับ
หนึ่งต่อ 8-3
8-3ครับ เสิร์ฟไปตรงไหนครับเสิร์ฟไปที่เดิมหรือเปล่าครับลูกนี้ 8-3เสิร์ฟโยงไปที่เดิมครับเอาละครับวัดกำลังป๋าเตี้ยครับเปิดแล้วครับวิ่งเข้ามาเตะครับเตะทันไหมครับปาดอีกแล้วครับโดนเกี่ยวครับปาดมาโดนเกี่ยวแล้วครับตีหัวเรียบร้อยซออูครับ
สวนสยามได้แต้ม
โอ้โหนี่แหละครับ ต้องบอกว่าป๋าเตี้ยครับ โดนโยงครับโดนโยงครับโยงหลังนะครับวิ่งเข้ามาเตะแล้วมันใช้กำลังเยอะนะครับ ปาดมาก็โดนเกี่ยวแล้วครับ โอ้โหเอาละครับสวนสยามน่าจะเล่นแผนนี้แน่นอนครับ ต้องวัดกำลังป๋าเตี้ยเลยนะครับเหลี่ยมนี้ครับ ต้องใช้วิธีสูตรนี้เลยครับเสิร์ฟโยงแล้วก็ให้ป๋าเตี้ยวิ่งเข้ามาเตะครับ ถ้าเตะไม่ได้ก็ปาดมาก็โดนเกี่ยวแล้วครับ เอาละครับตอนนี้ครับ
ต่อนะครับ พร้อมครับ
สวนสยามครับตอนนี้ครับทิ้งห่างไปแล้วครับ
9 3
9-3 ครับ9-3เกียรติเสิร์ฟโยงไปอีกครั้งหนึ่งนะครับต้องเล่นสูตรนี้นะครับแผนนี้นะครับป๋าเตี้ยวิ่งเข้ามาปาดมาอีกครั้งโดนเกี่ยวหลังเท้าครับคราวนี้ครับเอาแล้วครับโดนให้เรียบร้อยเอาแล้วครับโซอูครับนี่แหละครับ ต้องใช้แผนนี้เลยครับสวนสยามครับได้ผลครับ
สวนสยามได้แต้ม
แผนนี้ครับ เสิร์ฟโยงหลังเลยป๋าเตี้ยวิ่งก็มาเตะครับเตะไม่ได้ก็ปาดมาก็โดนเกี่ยวแล้วครับ อ๋อครับทิ้งห่างแล้วครับตอนนี้ครับแต้มห่างครับป๋าเตี้ยโดนสูตรโดนแผนนี้แน่นอนครับ ต้องวัดกำลังแล้วครับ เอาละครับ ตอนนี้ครับสวนสยาม10-3ครับ
10-3
ใช้แผนนี้แน่นอนครับเสิร์ฟโยงไปอีกครั้งเปล่าครับ โยงไปอีกครั้งครับโอ้โหเอาละครับพี่วัดกำลังแล้วครับวิ่งเข้ามาป๋าเตี้ยตีหัวแล้วครับตอนนี้ โอ้ยไม่ป่าแล้วครับตีหัวแล้วครับ เรียบร้อยครับตรงนี้ครับ เอาละครับแต้มตอนนี้นะครับสวนฝั่งเจ้าบ้านนะครับฝั่งพระราม3นะครับป๋าเตี้ยนะครับตามหลังเยอะเลยครับ
3-10
3-10ครับทำยังไงครับป๋าเตี้ยครับ เสิร์ฟโยงมาโซเปิดยกขึ้นไปครับโซตีหัวมาเรียบร้อยครับ เอาละครับ เอาละครับตอนนี้ครับ ป๋าเตี้ยจะเหลือกำลังกี่เปอร์เซ็นต์ครับ ต้องวัดกำลังป๋าเตี้ยแล้วครับตอนนี้ครับ เมื่อกี้เพิ่งเดียวจบไปนะครับแล้วก็เตะต่อเลยครับป๋าเตี้ยครับ
10-3
เอาละครับโยงไปอีกครั้ง วัดกำลังครับเปิด วิ่งเข้ามา รอตีหัวแล้วครับตีหัวแล้วครับลูกนี้ครับ เอาละครับถือว่าเอาตัวรอดได้ครับจังหวะนี้ครับ ยังเอาตัวรอดได้นะครับสำหรับป๋าเตี้ยนะครับ เอา
3-10
3-10ครับ เปิด ยกขึ้นไปครับสวยงามครับลูกนี้ตีไปป๋าเตี้ยเกี่ยวไม่อยู่ครับลูกนี้ครับ <laughs> เอาละครับ แมตช์ต่อไปน่าจะเจอคู่ซ่านะครับ คู่ต่อไปนะครับ น่าเจอกับป๋าพงคู่ซ่านะครับ10-3ครับ เอาละครับเสิร์ฟไปไหนครับลูกนี้ครับเสิร์ฟโยงไป เอาละครับป๋าเตี้ยเปิดผู้กองยกขึ้นมาครับป๋าเตี้ย ปาดเรียบร้อยครับปาดใส่เน็ตแล้วครับ โอ้โหทิ้งห่างแล้วครับตอนนี้สวนสยามครับ
สวนสยามได้แต้ม
ทิ้งห่างแล้วครับตอนนี้ครับ ใช้แผนนี้อย่างเดียวครับโยงหลังให้ป๋าเตี้ยวิ่งเข้ามาเตะครับเตะไม่ได้ครับ เพราะว่ามันใช้กำลังเยอะนะครับ เอาละครับ
11-3
ต้องใช้แผนนี้แล้วครับ11-3ครับสวนสยามโยงไปอีกครั้ง เอาครับป๋าเตี้ยเปิดลากโอ้เปิดยกแล้วครับลูกนี้ผู้กองเตะเรียบร้อยแล้วครับเตะใส่เน็ตแล้วครับ ไม่ไหวแล้วครับวิ่งไปเปิดแล้ววิ่งเข้ามาเตะป๋าเตี้ยไม่ไหวแล้วครับ
ผู้กองขอยืดเส้นสักทีนึงนะ
เอาแล้วครับ ทิ้งห่างแล้วครับแต้มเดียวเกมนะครับตอนนี้ครับ สวนสยามแต้มเดียวเกมแล้วครับตอนนี้ครับ
ตัวเตะเก่าครับ
เอาละครับ
แต้มเดียว12-3
12-3ครับแต้มเดียวเกมครับสวนสยามครับ เอาครับเสิร์ฟยอดบ้างครับเอาครับโยงมาหลายลูกครับหยอดแล้วป๋าเตี้ยหยอดมาแต่หยอดเรียบร้อยครับลูกนี้ครับ
ลูกนี้พี่เสือแว่นยืนเบอร์หนึ่งของวงการนะลูกวางเท้านะฮะ3-12
3-12ป๋าเตี้ยเสิร์ฟมาซออูเปิดเข่า พี่เตี้ยยกขึ้นไปครับตีหัวโดนเกี่ยวครับผู้กองยังอยู่นะครับข้ามปีครับเหลี่ยมนี้ครับเอาละครับ ยอด เอาละครับผู้กองยังไงโอ้ไม่อยู่แล้วครับ เอาละครับ สยามต้องการหนึ่งแต้มนะครับ แต้มข้างห่างนะครับ
แต้มในเกม
แต้มเดียวเกมครับ
12-3
12-3พี่จะเสิร์ฟครับเสิร์ฟไปไหนครับ ยอดโอ้ไม่ข้ามครับลูกนี้ครับ
3-12
3-12เปิด เอาครับซออูยังไงตีหัวโดนเกี่ยวครับเอาละครับเกี่ยวได้แล้วครับ ขาเตี้ยยังไง ปาดโดนเกี่ยวครับ เอาละครับยกไปยังไงครับลูกนี้เอายังข้ามไปได้ครับป๋าเตี้ยเปิดได้แต้มหรือเปล่าครับลูกนี้ครับ ปาดอีกครั้งโดนเกี่ยวเกี่ยวไม่อยู่ครับเอาละครับได้มาหนึ่งแต้มครับ
เตี้ยได้แต้ม
ฝั่งพระรามสามเจ้าสนามนะครับป๋าเตี้ยครับไล่มาหนึ่งแต้มครับเป็น4-12ครับ
4-12
4-12ป๋าเตี้ยเสิร์ฟมาเปิดซออูเปิดยกขึ้นไปครับสวยงามครับลูกนี้โดนถีบเรียบร้อยครับ เอาละครับต้องการอีกหนึ่งแต้มครับสวนสยามครับ
แต้มเดียวครับ12-4
ครับ12เอาครับแต้มเดียวเกมครับ ปาเตียล็อกอยู่หรือเปล่าครับลูกนี้ปาดไปโดนเกี่ยวเขาครับเอาละครับเกมไม่เกมครับลูกนี้ครับ เรียบร้อยครับลูกนี้ครับเป็นว่าฝั่งสวนสยามนะครับชนะไปขาดลอยครับ13-4 นะครับ
โอเค option ต่อไปครับ
ก็ติดตามรับชมคู่ต่อไปนะครับเป็นน่าจะเป็นเหลี่ยม
เหลี่ยมต่อไป
3-3 นะครับ น่าจะเป็นสวนสยามนะครับเจอกับ
ชัยชนะอยู่ที่จังหวะของเกมนะ
ฝั่งพระราม 3นะครับ ก็จะเป็นเหลี่ยม 3-3 นะครับขอบคุณที่ท่านเข้ามารับชมนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ